มตอนเย็นหลังเลิกเรียน ก็ มีเวลาวันละชั่วโมงชั่วโมงกว่าก็เราอยากให้มันมีคุณภาพทุกๆนาทีนะครับก็เลยต้อง ขอคำแนะนำจากสตาฟโค้ชผู้มีประสบการณ์สูงเข้ามาสลับกันให้ความรู้น้องๆนะครับ
โอเคครับก็
ก็
เนี่ยครับแนวทาง
ทางนู้นจะเป็น แฟนคลับของน้องๆหมูป่าติดถ้ำนะครับคณะแม่ยก <laughs> ก็
<laughs> ใช่ครับช่วงนี้ยังเนื้อหอมอยู่ตลอดครับสำหรับ
เดี๋ยวโค้ชนบจะไปทักทายนะครับก็
นี่ก็ ครับ นี่ครับน้องดอมของเราเตรียมตัวครับบินลัดฟ้าสู่ประเทศอาร์เจนตินาแล้วครับโอ้เป็นที่น่ายินดีสำหรับพวกเขาครับ ที่จะได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ นะครับ ก็จะได้นำความรู้ สิ่งต่างๆที่ได้ไปพบไปเห็นนะครับ มาถ่ายทอดแล้วก็มาบอกต่อเพื่อนๆคนที่ไม่ได้ไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ที่ช่วยผลักดันพวกเขา นะครับ ครับวันนี้พี่บิวของเราใส่รองเท้าหนังแท้ครับ นักเตะซาไกครับวันนี้ <laughs> หนังแท้ แล้ว ขนาดว่าไม่มีรองเท้าครับปัจจัยมันรักครับ อยากจะซ้อมฟุตบอลครับ ก็ต้องเห็นเพื่อนๆซ้อมต้องขอลงสักหน่อยครับ สบายๆนะครับ วันนี้อากาศดีๆเหมือนเดิมครับ <laughs> สำหรับที่แม่สายของเรา อันนี้จะเป็นรุ่นพี่ครับ รุ่น15ครับ ก็สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีครับสำหรับ อำเภอเล็กๆของเราครับอำเภอแม่สายครับ ก็มีฟุตบอลนะครับ ระดับท้องถิ่นเป็นสโมสรแล้วครับ อนาคตก็จะสามารถ ส่งเล่นในรายการที่ สมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับรองรับนะครับ นี่ครับ นี่ น้องอดุลของเราก็มาซ้อมครับวันนี้ เตรียมฟิตร่างกายกันแล้วครับสำหรับ 13 หมูป่าครับ อีก 2 วันครับบินลัดฟ้าสู่ประเทศอาร์เจนตินา นะครับ ร่วมงาน Youth Olympics ครับที่ประเทศอาร์เจนตินาเป็นเจ้าภาพนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ เขามาในทรงผมใหม่ครับวันนี้ กันแล้วก็เนียบเลยครับ อยากไปถ่ายใกล้ๆครับ ที่ตรง กีบหูเขา <laughs> ใสเชียวครับ <laughs> นักเตะซาไก่ของเราครับวันนี้ <laughs> น้องบิว ว่าลืมรองเท้าครับแต่ว่าไม่อยากให้เวลาผ่านพ้นไปครับ ตัดสินใจซ้อมกับเพื่อนๆครับวันนี้ นี่ครับนี่น้องพงของเรารูปร่างก็เริ่มเข้าที่แล้วครับ ตอนนั้นอ้วนนิดนึงตอนนี้เริ่มผอมมาแล้วครับ นี่